ถึงคุณเฟื่องฟ้าบ้างมีปัญหากรดไหลย้อนกับภูมิแพ้ อันไหนมาก่อนมาหลังครับ
เออภูมิแพ้มาก่อนค่ะ
ภูมิแพ้มาก่อนเป็นมาเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ เป็นมาตั้งแต่สาวๆแล้วค่ะ
ตั้งแต่สาวๆเลย
ค่ะ ไปหาหมอคุณหมอเทสที่คลินิกอะค่ะเขาเอาฉีดใต้ผิวหนัง
ครับ อืมอืม
นะบอกว่าเป็นแพ้ฝุ่นค่ะ
โอ้แพ้ฝุ่น
ค่ะเวลากวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
บ้านเรามีแต่ฝุ่นทั้งนั้น
กวาดบ้านหรือเจอฝุ่นเยอะๆอะไรเงี้ยจะจามมาก
เออ อืมอืม
จามแบบติดๆกันแล้วก็มีน้ำมูกไหล
อืม
น้ำมูกใสๆไหลออกมาเลยค่ะ
ครับ ซึ่งก็ทานยามาตลอด
สักพักหนึ่ง ทานมาตลอดจนเบื่อไม่อยากทานแล้วปล่อยให้แพ้
คุณหมอก็ไม่ได้บอกว่าจะรักษาให้หายได้
บอกว่ารักษาหายยากค่ะคือมันต้องแพ้อยู่เลยต้องระวังตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าโดนฝุ่นอย่างเดียว
ค่ะ
เออก็ทั้งทานยาพอรู้ว่าจะต้องเจอฝุ่นก็
ต้องหลบ
หลบหรือเตรียมยาไว้เลย
ค่ะ ก็บางครั้งก็ทานบ้างไม่ทานบ้างแต่ตอนหลังแบบทานเยอะๆแล้วมันเบื่อไม่อยากทาน
พอเวลาแพ้มันรุนแรงแค่ไหนครับ
ก็แบบจามเป็นชุดเลยค่ะ
อืมอืม
แบบติดกันเป็น10 ครั้งเลยอย่างเงี้ยค่ะยิ่งเสีย
มีเป็นผื่นขึ้นไหมฮะ
ผื่นก็มีค่ะถ้าแบบ เออเอามือไปเอาแขนจะไปเท้าโต๊ะเนี่ยจะเป็นผื่นตรงนี้ประจำจะเป็นเม็ดค่ะจะเป็นเม็ดขึ้นมาตรงข้อศอกเวลาโต๊ะทานข้าวหรือที่ไหนที่สกปรกอะไรเงี้ยจะเป็นแล้วต้องหายามาทาอะไรเงี้ยค่ะบางทีไปหาหมอ
อ๋อถ้าตรงไหนที่โดนฝุ่น อ่า อ่าฮะ อืมอืม
เอายามาทาแล้วก็ผื่นก็จะหายไปแล้วถามคุณหมอว่าเอ๊ะทำไมเป็นตรงนี้บ่อยเขาบอกว่าเออแพ้เป็นเพราะฝุ่นแพ้ฝุ่นสกปรกอะไรพวกนี้ก็จะเป็น
อืม อืมอืม แพ้ฝุ่นอืม ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วกรดไหลย้อนเนี่ย
กรดไหลย้อนนี่มาเป็นประมาณ2 ปีหลังเนี่ยค่ะ ที่เพิ่งเป็น
เพราะอะไรทราบไหมครับ
เป็นคนทานเก่ง
ทานเก่งก็ไม่เกี่ยวไม่น่าจะเป็น
ทานเยอะ
คือทานเยอะ
ทานเยอะแล้วทานเป็นคนทานเยอะแล้วบางทีทานเร็วอะไรเงี้ย
อ๋อทานเร็วนี่แหละ
ทานเร็วแล้ว
คือเคี้ยวไม่ละเอียด
ไม่ละเอียดค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทานตรงมื้อไหมฮะ
ตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ
อ่ามีระหว่างมื้อด้วย
ค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงครับไปหาคุณหมอ
ก็อย่างเงี้ยแล้วก็ ตอนแรกก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นนะคะคือแบบ
เอออาการมันเป็นยังไงฮะ
ท้องอืดบ้างแล้วก็แบบ ท้องแบบ อ้วนเลยเหมือนคนท้องอะไรอย่างเงี้ย
มีแก๊ส
มีแก๊สออกแล้วก็แบบเลอบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบรู้สึกจุกๆตรง
อ่า ฮะ อ่า ลิ้นปี่
หน้าอกนะคะแล้วก็ตอนหลังเป็นหนักมากแล้วตรงเนี้ยมันจะขึ้นแบบ จี๊ดๆยังไงไม่ทราบแบบเหมือนกับน้ำกรดมันขึ้นมาแล้วแบบรู้สึกว่า
อืม
จืดๆอย่างเงี้ยค่ะผมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขมคอ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยแล้ว บางครั้งก็ คุยกับลูกสาวเนี่ยแบบกลิ่นเปรี้ยวจะออก
อ๋อมีเลอเลอเหม็นเปรี้ยวเลยนะฮะ
เพราะกรดไหลย้อนมันไม่ได้เลยแต่แบบว่ากลิ่นเปรี้ยวเพราะว่าน้ำกรดอยู่ข้างในมันจะออกมา
อืมอืม
เวลาพูดกับอะไรอย่างเงี้ยลูกสาวบอกแม่มีกลิ่นเปรี้ยว
อันนี้ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน
ไม่เอาไม่เคยเป็นนะคะเพิ่งมาเป็น
คือไอ้ลักษณะของการกินแบบ กินเยอะเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นมานานแล้วนะ แต่ไม่เคยมีมาก่อน
ไม่เคยมีอ่ะแต่ครั้นั้นอาจจะ ตอนนี้อายุอาจจะเยอะแล้วอย่างเงี้ย
เออ
แบบว่าไออาจจะ
ทำไมสาวๆก็ไม่เป็นนะ
ลิ้นปี่ สาวๆก็ไม่เป็น
ทำไมมาเป็นตอนอายุมากขึ้น
ก็อายุมากอะร่างกายไม่ต้องถดถอยบ้างเลยค่ะอวัยวะ <laughs> ภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวต้องถามอาจารย์จริงๆคือบางคนเนี่ยพฤติกรรมการรับประทานก็เป็นเหมือนเดิมปกติ ทานเร็ว แล้วก็เคี้ยวไม่ละเอียดแต่ตอนสาวๆหนุ่มๆสาวๆไม่ค่อยเป็น พออายุมากขึ้นกลับมาเงี้ยมีอาการเหล่านี้
ก็อาจจะอย่างที่น้องบอกนะคะตอนหนุ่มๆสาวๆร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ยังทนทานได้อยู่
อืม
พออายุเยอะขึ้นทุกอย่างมันก็เสื่อมลงอย่างที่น้องว่า
ครับ
นะคะแล้วก็การทานเยอะๆแล้วก็เคี้ยวไม่ละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีทานแล้วนอนเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะเพราะกลางวันเนี่ยชอบ
ถ้าทานแล้วนอนเลยเนี่ยโอกาสที่จะเป็นกรดไหลย้อนมีเยอะมาก
กลางวันทีแบบ
ค่ะ
ทานแล้วแบบว่าง่วงแล้วหนัง แบบหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้ว
อ่า
หลับเลย
ฮะ เล่นซ่อนตาดำเลย
ดูทีวีเอนโต๊ะหลับเลยค่ะอย่างนั้นน่ะ
สักพักทีวีดูเราเลยนะฮะ
ประจำ <laughs> เป็นอย่างนั้นประจำบ่อย
เออเออ ก็จะเป็นอาการที่ทำให้กรดไหลย้อนมา
ค่ะ
แล้วไปหาหมอไหมครับ
ไปค่ะก็ไปหาหมอก็ทานยามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยหมอก็ให้ยาลดกรดอะไรค่ะพอหยุดทานก็เป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนหลังมาเจอ
อืม
บิม แต่ตอนนั้นไปเจอบิมตอนดูทีวีค่ะเพิ่นไปเปิดเจอดูเข้า
ครับ
ตอนบ่ายพอดูเอ๊ะก็แปลกเลยเอ๊ะมีรายการนี้เออมียามีอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเอ๊ะเป็นอะไรก็สงสัยแต่ก็ไม่เคยไปถามใคร
อืมอืม ครับ
จนมาเจอคุณยานิสา แบบรู้จักกันนะคะบ้านอยู่ซอยเดียวกันก็
อ่าฮะ
เขาก็แนะนำให้ทานบิม
อืม
นะเขาบอกหายก็เห็นคุณจันเพนเขาทานแล้ว เขาเป็นภูมิแพ้ก็เห็นหาย
ครับ อืม
ก็เลยลองทานบ้างอะค่ะ
อืมแล้วลองทานสี
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวนะฮะคือตอนนี้มีสองอาการละภูมิแพ้ก็ยังเป็นอยู่
สีเขียว ค่ะ
กรดไหลย้อนก็มาเป็นเพิ่ม
ค่ะ ตอนแรกก็ทานค่ะทาน2
ถูกไหมฮะ
เม็ด ค่ะ2 เม็ดเช้าเช้ากลางวันเย็นบางทีก็แบบลืมทานบ้างแล้วมันแต่ออกไปข้างนอกจะมักจะลืม
เช้า อ่าเช้ากลางวันเย็นเลยเหรอฮะ
ก็ ค่ะ
อย่างละสองครั้งละสองเม็ด
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วตอนหลังคุณยาทิสาเขาบอกว่าโอ้พี่เฟื่องเป็นมากเพราะแบบเป็นแบบ หลังๆเป็นมากไอด้วย
อืมอืม
ไอตอนกลางคืน
อืม
ไอแบบไอแรงอะค่ะแบบเหมือนมีเสมหะตอนแรกนึกว่าเป็นหวัด
ครับ
เป็นหวัดไปหาหมอหมอก็ให้ยาลดน้ำมูกมาอะไรเงี้ยให้ยาแก้ไอมานึกว่าเป็นหวัดแต่เอ๊ะน้ำมูกก็ไม่เห็นมีไม่น่าจะเป็น
อืม
ไข้หวัด
อืมฮึ
ตอนหลังก็ไปเปลี่ยนใหม่ไปหาหมอ อีกท่านหนึ่ง
ครับ
บอกว่าน่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า เป็นสาเหตุมาจากกรดไหลย้อนเพราะว่าพอเป็นมากๆนี่
อืม
หลอดอาหารมันอักเสบ
อืม
หลอดอาหารหลอดลงคออักเสบทำให้ไอ
อืมอืมอืมฮึ
เรื้อรัง ไอแบบไอแรง จนสามีนอนไม่หลับ
ไม่มีสาเหตุอะไอแบบไม่มีสาเหตุอ่าฮะ
หาไอไม่มีสาเหตุ สามีนอนไม่หลับเลยบอกต้องมาแยกห้องนอนที่อื่นเลยเพราะว่าตอนเช้าก็ต้องไปทำงานอะไรเงี้ยเขานอนไม่หลับ
อ่า อืม
แล้วก็เลยมาทานบิมสีเขียวเนี่ย มากขึ้นกว่าเดิมบอกให้ทาน3
ครับ
เม็ดนะคะ 3 เม็ด
มื้อละ3 เม็ดเลยเหรอฮะ
ค่ะคุณยานิสาก็บอกให้ทาน3
เช้ากลางวันเย็นเลย
เม็ดเลยพี่เฟื่อง
อ่าฮะ
ก็เลยทาน3 เม็ดค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็อาการก็ดีขึ้นค่ะก็แบบว่า ท้องอืดเลอบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ค่อยชั่วขึ้นหายไปแหละค่ะ
อืมทั้งๆที่พฤติกรรมก็ไม่ได้เปลี่ยน
ก็พยายามลดลงบ้างนิดหน่อยก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างค่ะ
ลดพฤติกรรมด้วยอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะต้องลดด้วยเพราะพวกนี้ถ้ากรดไหลย้อนมัน ถ้าเกิดเราทานเผ็ดหรือทานของรสจัดของเปรี้ยวเนี่ยมันก็จะ
ครับ
กลับมาเป็นอีกเพราะมันก็อยู่ที่กับพฤติกรรมการทานของเราด้วยค่ะ
อืม อืมอืม
ถ้ากลับไปทานอะไรเผ็ดๆเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
ของก็จะขึ้นแล้วอันเนี้ย
แล้วภูมิแพ้ล่ะครับ
ภูมิแพ้ดีขึ้นค่ะภูมิแพ้นี่เช้าเช้านี่ถ้าตื่นเช้ามา ตี 5:30มารดน้ำต้นไม้เนี่ย จะจามมีน้ำมูกมั่งมีเสมหะบ้างอะไรค่ะต้องบ้วนเสมหะอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ตอนนี้จะไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
ไม่เป็นละ
น้อยค่ะ เวลาไปเลือกตอนนั้นเพิ่งสังเกตตัวเองไปเลือกผ้ากองโตๆอะไรเงี้ยที่เขาลดราคาไปสวนหลวงอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่มีฝุ่น มีฝุ่นผ้า
เอ๊ะ งวดนี้ทำไมไม่จามนึงสงสัย
อ๋อ
<laughs> เอาสงสัยดีขึ้นไม่จามมันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทุกทีต้องจามแล้ว
อือฮะอย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าอาการภูมิแพ้หายไหมครับอาจารย์
ภูมิแพ้นี่หายจนกระทั่งถ้าไป ท้าทายอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้าไปท้าทายมันก็คือไปสูดฝุ่นเรื่อยๆมันก็คงจะเป็นนะแต่ว่าอาการทั้งหมดไม่ว่ากรดไหลย้อนหรือว่าภูมิแพ้เนี่ยที่หายไปก็ด้วยต้นเหตุเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
ก็คือการที่มันสร้างภูมิคุ้มกันสมดุล TH1 ไปลด TH2
อืม
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการโรคภูมิแพ้แล้วก็อาการอักเสบนะครับ
ครับ อืมฮึ
ขณะเดียวกันไอ้ T regulator ก็เพิ่ม
ครับ
แล้วก็ลดอาการอักเสบและลดการเริ่มอาการภูมิแพ้ด้วยก็ง่ายๆครับตอนนี้มัน
อืม คือภูมิคุ้มกันมันก็สมดุล
ครับสมดุล
ร่างกายก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ทั้งสองอาการเนี่ยเป็นอาการที่ Operation BIM จัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
อืมฮะทุกวันนี้ก็ยังบิมอยู่
ครับ
ค่ะยังทานอยู่ค่ะ
วันละสาม
ตอนนี้ทานก่อนนอน3 เม็ดนะคะ
อ๋อ
แต่นี้ตอนนี้อยากจะทราบว่า จะลดลงได้ไหมคะ
ลดลงครับ
อ๋อ
ลดลงเหลือ2 เม็ดครับ
เหลือ 2 เม็ดก่อนนอนครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
2 เม็ดก่อนนอนก็ได้
แล้วก็ตอนเช้าสัก2เม็ด
อ๋อตอนเช้าด้วย2 เม็ด
เหลือ4เม็ดแล้วก็ค่อยๆลดลงไปเหลือ1เม็ดเช้า1เย็น1
อ่า อืมให้สภาวะร่างกายมันปรับให้เข้าที่ นะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าละครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ